สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบกลางภาคเทอมต้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
โจทย์ข้อ 11 นะครับ เป็นโจทย์ต่อเนื่องจากข้อ 10 นะครับ บอกว่าแก้วน้ำในข้อ 10 นะครับ มีพื้นที่ผิวเท่าใดนะครับ เมื่อกำหนดค่าพายให้ ว่าประมาณด้วย 3.14 นะครับ อันนี้คือหน้าตาแก้วน้ำในข้อ 10 นะครับ เราทราบอะไรแล้วจากข้อ 10 เราทราบว่าแก้วน้ำนี้มีรัศมีฐานนะครับ r เท่ากับ5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ส่วนสูง นะครับ ส่วนสูง มีค่า เท่ากับ 20 ส่วนพาย นะครับ แล้วก็ทราบรัศมี พื้นที่ผิวข้างนะครับ จากข้อ 10 ว่าเท่ากับ 200 ตาราง เซนติเมตร นะครับ ดังนั้นอยากหาพื้นที่ผิวทั้งหมดนะครับ ก็คือประกอบด้วยพื้นที่ผิวข้างนะครับ บวกด้วยพื้นที่ของฝาบนแล้วก็ฝาล่างนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวข้างจากข้อ 10 เราได้แล้วใช่ไหมครับ ก็คือ 200 บวกด้วยพื้นที่ผิวข้าง โทษทีนะครับ พื้นที่ฝาบนและฝาล่าง ซึ่งก็คือพื้นที่ของวงกลมนะครับ มีพื้นที่เท่ากัน ก็คือ 2 เท่าของ พาย r กำลัง2นั่นเองนะครับ ก็คือ 200 บวกกับ 2 เท่านะครับพายก็คือ 3.14 คูณอยู่กับ r ซึ่งก็คือ 5 ยกกำลัง2คำนวณค่าตรงนี้ออกมานะครับ ได้คำตอบเท่ากับ 357 หน่วยก็คือ ตารางเซนติเมตรนะครับ ดังนั้นตัวเลือกที่ถูกต้องก็คือตัวเลือกที่ 4 ครับ